เฮ้ย พระตัวนั้น ใส่บาตรกันนะ มื้อคืนคือทรงฝันบ่ดีวะ ใส่บาตรนะครับหลวงพ่อ ใส่บาตรบ่ แล้วมื้อนี้ฝันบ่ดีแฮงหลวงพ่อ ฮะ ฝันบ่ดี ฝันว่าจั่งใดโยม ฝันเมื่อคืนไหมหลวงพ่อ ฝันร้ายไหมครับ ย่างไปไสก็หาทางออกก็บ่พ้อหลวงพ่อ โอ้ย อยากกลับไปบ้านไปซ่อง หาทางออกก็บ่พ้อ แต่หลวงพ่อร้ายกว่าโยมอีก หลวงพ่อมาธุดงค์ป่า หาทางออกบ่พ้อ ถนนใหญ่ไปทางใดโยม ฮะ หลวงพ่อก็หาทางออกคือกันบ่ครับ บอกหลวงพ่อเนี่ย ถนนใหญ่อยู่ทางพี้เหรอครับ พุ้นบ่ ถนนใหญ่อยู่พุ้นบ่ เอาหลวงพ่อไปก่อน หลวงพ่อหาทางออกพ้อแล้ว ขอบใจเด้อโยมเด้อ ไปกันเด้อโยม โอ้ย หลวงพ่อหลงทางว่าติ อย่าธุดงค์ซะขนาด หลวงพ่อเด้อโยม หมู่เจ้ารุกล้ำพื้นที่ของข่อยมา 150 เมตรแล้ว นี่คือพื้นที่อธิปไตยของหมู่ข่อย สิ่งปลูกสร้างของหมู่ข่อย มันเป็นหลักฐานยืนยันอยู่แล้ว ว่าข่อย พวกข่อยเป็นคนสร้าง เพราะฉะนั้นหมู่เจ้าถอยออกไป ข่อยตัดสินใจเด็ดขาด ทำการจัดการกับหมู่เจ้า หลวงพ่อเด้อโยม เอาปีศาจ สมน้ำหน้า พ่อข้าเป็นปีศาจ ก่อนไข่ เอาน้ำบ่ อ๋อ โอ้ ห่าขวมึงเอ้ย นึกว่ามันสิกินน้ำ โอ้ กูมาเสียดายเสียดายบัดนี้ โอ้ เก็บของหากูได้เลย เฮ้ย มื้อนี้กูบ่ให้ มื้อนี้กูบ่ให้ กูเปลี่ยนแปลง มื้อนี้กูบ่ให้
I'm so sorry.
จังใดก็บ่ให้ จังใดก็บ่ให้ ว้าย มันคนเก็บของห้างด้วยนี่แหม บ้าบ่ อุ้ย มื้อนี้มึงต้องเปิดเผยตัวตนว่ามึงเป็นคนเก็บขยะ บักจอมยุทธ ตามแผน โอ้ มาแล้ว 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 ขอ เดี๋ยวมันขอ เดี๋ยวมันจะขอ ฮะ เกี่ยวบ่ เอาแม่ เอาแม่ เออ เก็บไปโลด ฮะ ให้เอามาใส่บ่ กูบ่แม่นคนเก็บขยะ กูบ่แม่นคนเก็บขยะเด้อเดี๋ยวนี้ เฮ้ย